กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ หรือ TOPCATS รุ่นที่ ห้า อย่างต่อเนื่องนะคะ หลักสูตรนี้ค่ะมีความต้องการเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถที่จะวางแผนยุทธศาสตร์และการบริหารเพื่อพัฒนาโมเดลของธุรกิจ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศไทยได้นะคะ สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจจะนำเสนอบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ TOPCATS รุ่นที่ ห้า รับฟังการบรรยายจาก ดรฐิติมาอุดม Chairwoman and Founder Geekon Valley Company Unlimited และทีมงาน เรื่อง Future Marketing โดยกล่าวว่าการสื่อสารการตลาดมีความสำคัญ ตั้งแต่การทำโฆษณาจนถึงการสื่อสารที่ต้องครบวงจรและประสานกันอย่างดี ซึ่งในยุคนี้เป็นยุคแห่งการปฏิวัติ เพราะรวดเร็วมาก และอีก ห้า ปีข้างหน้าก็จะเร็วมากกว่านี้ ขณะที่บริษัท Geekon Valley มีบริการทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งการตลาดคือการนำแบรนด์ไปอยู่หน้าหนึ่งของ Google และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำเนื้อหาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด โดยใช้ทุกกระบวนการและใช้แพลตฟอร์มต่างๆให้เสถียรมากขึ้น เอ ไอ เข้ามาปฏิวัติการตลาด การสื่อสารการตลาด มีทั้ง Mass Media Social Media Application Search Engine ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลต้องมีเครื่องมือที่ดี ในโลกยุคเก่ามีแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ต้องมี Data และวิเคราะห์ได้ โดยเป็น Data ที่ล้ำหน้าและวิเคราะห์เชิงลึก และทุกแพลตฟอร์มมี เอ ไอ ของตัวเองเรียนรู้ต่างกัน เอ ไอ เปลี่ยนแปลงแพลตฟอร์มต่างๆได้มากมาย เพิ่มเวลาให้คนเข้าไปใช้งานได้มากที่สุด เพื่อเป็นช่องทางทำเงิน หรือขายโฆษณาได้มากขึ้น เช่น ไอ จี เนื้อหาก็จะเปลี่ยนไปทุกวัน เอ ไอ จะรู้และนำเสนอเรื่องนั้นให้เรามากที่สุด Market Size คือสิ่งที่เกิดขึ้นจะมี Creator หรือเจ้าที่มีขนาดรองลงมาก็มีโอกาสเห็นทิศทางเหมือนกัน จึงเป็นการแข่งขันที่ skill เท่านั้น สิ่งที่แตกต่างกันคือการวิเคราะห์และการวางกลยุทธ์ ส่วน User Size นั้น เอ ไอ จะ lead เราเข้าไป สิ่งสำคัญคือการทำคอนเทนต์ที่ต้องมียุทธศาสตร์ที่บูรณาการทั้ง Search Engine และ เอ ไอ ซึ่ง เอ ไอ ทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เอ ไอ ทำให้ตลาดมีความผันผวนมากขึ้น ปัจจัยสำคัญก็คือการวิเคราะห์เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้รวดเร็วแม่นยำที่สุด การนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์คือการนำ เอ ไอ ของคนอื่นมาใช้ เช่น Google TikTok ChatGPT ซึ่งมีข้อมูลมหาศาลและลงทุนจำนวนมากเพื่อให้มีโครงสร้างที่เสถียร โดยจะอัปเดตตัวเองอยู่ต่อเนื่องทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย เอ ไอ มีหลายแบบค่ะ ได้แก่ Customer Journey ซึ่งการ Search เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ทำให้เราเข้าใจกระบวนการที่เกิดขึ้นในแต่ละช่องทาง และความต้องการของผู้บริโภค มีการวิเคราะห์ keyword ของผู้บริโภค ทำให้รู้จำนวนความต้องการของผู้บริโภค จากนั้นเมื่อวิเคราะห์แล้วก็จะวางกลยุทธ์ โดยมี Generative เอ ไอ หรือเป็นการสอน เอ ไอ ซึ่งแนะนำ ChatGPT ที่ถนัดการพูดคุยออกแบบไอเดียต่างๆ และ Gemini จะถนัดเรื่องของไฟล์เสียงและไฟล์วิดีโอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเขียนคำสั่ง เพื่อข้อมูลที่แม่นยำ เป็นการสอน เอ ไอ ให้วิเคราะห์ เพื่อให้ได้คำตอบที่ลึกขึ้น ทำให้ได้ Content Topic ดังนั้น เอ ไอ ต้องได้ Background และ Training ที่ถูกต้อง และคนที่ทำก็ต้องเป็น Professional ในการสั่งการค่ะ ตอนนี้โลกของการตลาดเหมือนทำงานแยกกันบนแพลตฟอร์มของตัวเอง แต่อาจจะออกมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งเราต้องการการเชื่อมโยงของ เอ ไอ ทุกช่องทาง และ เอ ไอ จะเปลี่ยนเร็วเท่ากับความคิดของคน และต้องเข้าใจการทำงานของแต่ละแพลตฟอร์ม และต้องทราบด้วยว่า เอ ไอ สาธารณะที่เขาเปิดให้เราใช้แต่ละตัวมีความเก่ง และความแม่นยำไม่เหมือนกัน จึงต้องรู้วิธีการเขียนคำสั่งที่ชัดเจน เพราะ เอ ไอ ก็กำลังเรียนรู้เช่นกัน ต้องมีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ และใช้วิจารณญาณของเราเอง เนื่องจาก เอ ไอ จะมาช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเท่านั้น สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ TOPCATS จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สวนีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลากหลายสาขาอาชีพ มาร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทย ให้มีความแตกต่างและเติบโตอย่างยั่งยืน